เคยฝันอยากมีร้านเป็นของตัวเองไหมคะ ร้านกาแฟเล็กๆ ร้านเสื้อผ้าเก๋ๆ หรือร้านอาหารอร่อยๆสักร้าน แต่คำถามใหญ่ที่อาจจะทำให้หลายคนปวดหัวที่สุดก็คือ จะไปเปิดที่ไหนดี บอกเลยว่าการเลือกทำเลเนี่ยสำคัญสุดๆเลยค่ะ เลือกถูกที่ก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้ BlueStat Podcast เลยมี ห้า ทำเลทองที่น่าจับตามองมาฝากกันค่ะ เพื่อเป็นไอเดียให้ว่าที่เถ้าแก่ใหม่ทุกคน หนึ่ง ย่านพระรามเก้า รัชดา แหล่งรวมคนทำงานออฟฟิศกำลังซื้อสูงปรี๊ด ใครอยากเปิดร้านกาแฟ ร้านอาหารกลางวัน ต้องมองเลยค่ะ สอง บางใหญ่ บางบัวทอง แถวนี้หมู่บ้านเยอะมาก เหมาะกับธุรกิจที่อยากเข้าถึงคนในชุมชน อย่างร้านสะดวกซัก หรือร้านอาหารใกล้บ้าน สาม ลาดพร้าว บางกะปิ ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาแล้วค่ะ เดินทางสะดวกขึ้นเยอะ คนผ่านไปผ่านมาเพียบ ร้านค้าปลีก ร้านบริการต่างๆ น่าสนใจมากค่ะ สี่ เตาปูน บางซื่อ เป็นจุดตัดรถไฟฟ้าหลายสายเลยค่ะ ใครทำธุรกิจที่ต้องส่งของบ่อยๆ หรือ Delivery บอกเลยว่าทำเลนี้ เป๊ะ และ ห้า จังหวัดปทุมธานี สำหรับใครที่ฝันใหญ่ อยากขยายโรงงาน หรือทำโกดังเก็บของ ที่นี่คือทำเลทองที่ใกล้กรุงเทพและเติบโตเร็วมากค่ะ เห็นไหมคะ ว่าแต่ละย่านก็มีจุดเด่นต่างกันไป หัวใจสำคัญก็คือ การเลือกทำเลที่ใช่สำหรับธุรกิจของเรา ไม่ใช่แค่เลือกทำเลที่ฮิตตามกระแส ลองเอาไอเดียนี้ไปศึกษาต่อกันดูนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกความฝันค่ะ BlueStat เพื่อนซีธุรกิจคุณ